สวัสดีค่ะ วันนี้ PorPla จะพามารู้จักกับคำว่ารัฐบาลดิจิทัลกันค่ะ รัฐบาลดิจิทัลหรือ Digital Government คือการที่หน่วยงานภาครัฐนำเอาเทคโนโลยีมาปรับใช้ในหน่วยงาน เพื่อเพิ่มศักยภาพการทำงานขององค์กร ให้รวดเร็วและทันสมัยเทียบเท่ากับองค์กรเอกชนได้อย่างเท่าเทียม ทั้งนี้ยังมีการรวบรวมและเชื่อมโยงข้อมูลขององค์กรภาครัฐ องค์กรเอกชน และประชาชน เพื่อเพิ่มความสะดวกรวดเร็วให้กับผู้ที่ต้องการจะติดต่อกับหน่วยงานภาครัฐให้ง่ายและรวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ ทราบหรือไม่คะว่าทำไมในปัจจุบันหน่วยงานภาครัฐถึงจะต้องนำเอาเทคโนโลยีมาปรับใช้ในองค์กร สถานการณ์สำคัญที่ส่งผลกระทบต่อหน่วยงานภาครัฐ ในการบริหารจัดการการให้การบริการแก่ภาคประชาชน ก็จะพบว่า 1 สถานการณ์ที่สำคัญเลยก็คือ สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาหรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อว่าโควิด -19 การแพร่ระบาดของเชื้อโรคดังกล่าวทำให้ประชาชนไม่สามารถที่จะเดินทางมาติดต่อกับหน่วยงานภาครัฐได้ และในปัจจุบันประชาชนมีการใช้แพลตฟอร์มออนไลน์มากยิ่งขึ้นทำให้หน่วยงานภาครัฐต้องมีการปรับตัวโดยการนำเทคโนโลยีมาปรับใช้ในองค์กร เพื่อให้มีความทันสมัย ก้าวทันกับความต้องการของประชาชน จะขอยกตัวอย่างกรมการปกครอง ซึ่งได้จัดทำแอปพลิเคชัน ThaiD เพื่อตอบสนองนโยบายการให้บริการประชาชนผ่านเทคโนโลยีที่ทันสมัยแอปพลิเคชัน ThaiD คืออะไรแอปพลิเคชัน ThaiD เป็นแอปพลิเคชันที่ทางกรมการปกครองจัดทำขึ้น เพื่อใช้แสดงบัตรประจำตัวประชาชน เพื่อเป็นการยกระดับในการยืนยันและพิสูจน์ตัวตนผ่านทางดิจิทัล เพื่อให้ความสะดวกในการให้บริการภาครัฐ เพื่อประชาชนมีความสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ มาดูที่ตัวแอปพลิเคชันกันนะคะ แอปพลิเคชัน ThaiD สามารถดาวน์โหลดได้ที่ App Store และ Play Store ค่ะ ในกรณีที่ใช้ iPhone หรือใช้ระบบปฏิบัติการ iOS คุณก็สามารถที่จะไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ที่ App Store ส่วนใครที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Android ก็สามารถที่จะไปดาวน์โหลดได้ที่ Play Store ค่ะ เมื่อเราดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ThaiD มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็จะต้องลงทะเบียนค่ะ ซึ่งการลงทะเบียนก็มีวิธีการลงทะเบียนได้ 2 วิธีการค่ะ นั่นก็คือการลงทะเบียนด้วยตนเอง และการให้เจ้าหน้าที่ที่สำนักทะเบียนลงทะเบียนให้ได้ค่ะ แต่ปาขอบอกว่าการลงทะเบียนด้วยตนเองง่ายนิดเดียวค่ะ เดี๋ยวจะลองเอามาให้ดูนะคะ แป๊บหนึ่งนี่ก็จะเป็นวิทยุการสื่อสารของกรมการปกครอง ต่อไปนี้ปาจะขอเรียกว่าโทรศัพท์มือถือแล้วกันนะคะ เพราะว่าง่ายดีแล้วก็ชินปากด้วย เครื่องนี้ปาจะยังไม่ได้ดาวน์โหลด ThaiD มานะคะ วิทยุสื่อสารของกรมการปกครองไฮเทล่าเครื่องนี้นะคะ ก็จะเป็นระบบ Android ค่ะ ซึ่งจะสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ThaiD ได้ที่ Play Store ค่ะปาก็จะกดเข้าไปเลือกที่ Play Store ค่ะ ทีนี้ก็จะมากดหาแอปพลิเคชัน ThaiD โดย search คำว่า ThaiD ค่ะ THAID ThaiD แอปพลิเคชันจะเป็นตัวสีน้ำเงิน กดเข้าไปเลยค่ะ จะขึ้นมาว่าให้ติดตั้งค่ะ ก็กดติดตั้ง ตอนนี้ระบบกำลังติดตั้งแอปพลิเคชันลงโทรศัพท์มือถือค่ะ เมื่อติดตั้งแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ เปิดเลยค่ะ หน้าของแอปพลิเคชันจะเป็นสีน้ำเงินอย่างนี้ค่ะ เราจะไปที่การเริ่มต้นการใช้งานค่ะ กดต่อไปค่ะ เขาจะทำการขออนุญาตใช้กล้องค่ะ กดต่อไปได้เลย เขาถามว่าอนุญาตให้ ThaiD ถ่ายรูปและบันทึกวิดีโอไหม ก็กดคำว่าขณะใช้แอปข้างบนสุดค่ะ ช่องทางการลงทะเบียนมาแล้วค่ะ มีให้เลือกลงทะเบียน 2 อย่างก็คือ เลือกลงทะเบียนด้วยตนเอง และให้เจ้าหน้าที่ณสำนักทะเบียนลงทะเบียนให้คำว่าเจ้าหน้าที่ณสำนักทะเบียนคืออะไร ทุกๆคนคงจะเคยไปสำนักทะเบียนที่อยู่ณที่ว่าการอำเภอต่างๆ ใช่ไหมคะ นั่นเลยค่ะ ทุกคนสามารถเอาไปให้เจ้าหน้าที่ที่ทำงานอยู่ที่นั่น ลงทะเบียนให้ได้ค่ะ แต่เอาจริงๆปาว่าการลงทะเบียนด้วยตนเองง่ายกว่านะคะ ไปสำนักทะเบียนบางทีอาจจะต้องรอคิวนิดนึง เมื่อมาถึงหน้านี้นะคะ เลือกการลงทะเบียนด้วยตนเองค่ะ ก็จะเป็นเงื่อนไขและนโยบายที่เราจะต้องอ่านนะคะ อ่านไปให้ครบทุกข้อ แล้วก็กดยอมรับค่ะ เมื่อยอมรับเสร็จก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะ ทีนี้ขั้นตอนการลงทะเบียนด้วยตนเองต่อไป ก็จะเป็นการถ่ายรูปหน้าบัตรนะคะ ก็คือบัตรประชาชนของเราทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังค่ะ รวมถึงการถ่ายรูปใบหน้าตัวเองคล้ายๆ การสแกนหน้า เขาจะมีช่องวงกลมมาให้เราแล้วก็ให้เราถ่ายรูปแล้วแอปพลิเคชันก็จะสแกนหน้าเราเพื่อที่จะจดจำว่าใช่คนเดียวกันไหมที่จะลงแอปพลิเคชันนี้ประมาณนี้ค่ะ แล้วขั้นตอนที่ 4 เขาก็จะให้สร้างรหัสผ่าน8หลักค่ะ มาแล้วบัตรประชาชนของปาบัตรประชาชนของปาเอง ก็จะมาลองสแกนนะคะ ก็วางบัตรไว้กับพื้นเรียบๆแล้วเตรียมตัวถ่ายรูปหน้าบัตร ถ่ายรูปหน้าบัตรเรียบร้อยแล้วก็ยืนยันข้อมูลค่ะ ต่อไปพลิกหลังบัตรค่ะ ทีนี้เห็นไหมเขาจะแบบมีหน้ามา แล้วก็จะเป็นการยืนยันข้อมูลค่ะ ก็จะมีเลขบัตรประจำตัวประชาชน ชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิดค่ะ รหัสเลขหลังบัตร ทีนี้ถ้าข้อมูลไหนไม่ถูกต้องอะค่ะ เราจะสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงแก้ไขข้อมูลได้หมดเลยนะคะ แล้วก็กดยืนยันข้อมูล แต่ว่าอันเนี้ยถูกแล้ว แล้วเขาก็จะให้แก้ไขเลขหลังบัตร แล้วก็พิมพ์ไป พอแก้ไขเลขหลังบัตรแล้วนะคะ ก็กดยืนยันข้อมูลค่ะ ตัวแอปพลิเคชันจะให้เราถ่ายรูปใบหน้านะคะก็อย่างนี้เราก็จะถ่าย ลองซิได้ไหม หน้าก็เปลี่ยนซะด้วย เอาใหม่ซิ ตอนนี้ยืนยันใบหน้าผ่านแล้วนะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนของการกรอกรหัส 8 หลักค่ะ จะขึ้นแจ้งเตือนว่ายินยอมการลงทะเบียนสิ่งแทนเอกลักษณ์ดิจิทัลนะคะ เราก็กดไปที่ยินยอมค่ะ ระบุรหัสผ่านอีกรอบนึง เรียบร้อยแล้วการลงแอปพลิเคชัน ThaiD ค่ะ เปิดขึ้นมามันจะโชว์เป็นหน้าบัตรประชาชนเราเลย ซึ่งเราจะสามารถใช้อันนี้แหละที่เอาไปแบบยื่นให้หน่วยงานดูได้ว่าเอออันนี้นะฉันนะอะไรอย่างเงี้ย ข้างล่างจะเป็นรายการข่าวค่ะ เป็นการแสดงข่าวประชาสัมพันธ์ ซึ่งเราอ่ะสามารถที่จะแตะที่รายการเพื่อดู รายละเอียดได้ หน้าหลักค่ะ มันกำลังแนะนำแอปพลิเคชันเราอยู่ค่ะว่าตรงไหนเป็นอะไรบ้าง ตอนนี้อยู่ที่หน้าหลัก หน้าหลัก แล้วก็เราทำอะไรไปก็จะขึ้นเป็นประวัติการค้นหา เห็นป่ะ เห็นป่ะ เห็นป่ะเนี่ย แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นอันที่ 3 จะเป็นเอกสารค่ะ นับจากด้านซ้ายนะ เอกสารสำคัญเพื่อตรวจสอบข้อมูลของเรา ตรงส่วนนี้จะเป็นรายละเอียดของบัตรประชาชน แล้วก็ทะเบียนบ้านค่ะ ซึ่งเราจะดูได้ แล้วตรงกล่องข้อความค่ะ กล่องข้อความจะเป็นการตรวจสอบรายธุรกรรมค่ะ ที่รอดำเนินการอยู่ อันสุดท้ายจะเป็นการตั้งค่าค่ะ เพื่อตั้งค่าระบบ เช่น เราสามารถที่จะเปลี่ยนรหัสผ่านได้เรามาเริ่มดูที่ 14 กรกฎาคม 64 ค่ะ เขาก็จะมีการแจ้งว่าจะใช้แอปพลิเคชัน ThaiD 16 พฤศจิกา 2565 ค่ะ เขาแจ้งว่ามีการเปิดใช้งานการบริการด้วยตนเองก็คือ การคัดและรับรองเอกสารงานทะเบียนสามารถที่จะทำได้โดยกดปุ่มนี้เข้าไป เมื่อเข้าไปค่ะ ในแอปพลิเคชันเขาจะแนบลิงก์เข้ามาให้ตรงนี้ พอกดเข้าไปใช่ไหมคะ นี่ thaiportal.bora.dopa.go.th ค่ะ ตรงนี้เขาบอกว่าเว็บไซต์มีการใช้งานคุกกี้ ก็กดยอมรับไป ทีนี้จะขึ้นว่าให้ล็อกอินด้วย ThaiD ได้ ลองกดล็อกอินด้วย ThaiD ก็จะเริ่มเข้าสู่ระบบด้วย ThaiD ก็จะมี QR code เข้ามา ก็สามารถใช้โทรศัพท์อีกเครื่องนึงอะค่ะ สแกนแล้วก็เข้า QR code ไปได้เลย เราก็จะเข้าสู่ระบบด้วย ThaiD กัน ทางแอปพลิเคชันก็จะให้เรายืนยันตัวตนค่ะ ซึ่งยืนยันตัวตนเพื่อเข้าสู่ระบบก็จะขอใช้ข้อมูลดังต่อไปนี้ค่ะ ก็จะมีเลขบัตรประจำตัวประชาชน ชื่อนามสกุลเป็นภาษาไทยแล้วก็วันเดือนปี ก็กดยินยอมไปค่ะ ใส่รหัสผ่านเห็นไหมมันก็จะมีการตรวจสอบความปลอดภัย เมื่อเข้ามาในระบบนี้นะคะ จะมีตัวเลือกให้เราได้ทำค่ะ ก็คือมีการตรวจสอบข้อมูล มีระบบลงทะเบียนขอรับบริการล่วงหน้าด้วยนะคะ ในการขอเข้าใช้บริการงานสำนักทะเบียน มีระบบการแจ้งย้ายที่อยู่ด้วยตนเองได้ด้วย มีการมอบหมายปลูกสร้างบ้านใหม่ขอบ้านเลขเราจะมาดูการคัดรับรองเอกสารด้วยตนเอง ก็คือการไปขอคัดเอกสารทร14 เอกสารประจำตัวตนนะคะของตัวเองอะที่มันเป็นแผ่นกระดาษสีขาว A4 อะค่ะเดี๋ยวปาจะให้ดูทร14/1 นะ ยืนยันเพื่อส่งคำขอ แล้วทางแอปพลิเคชันจะส่งเอกสารเป็น PDF มาให้เราปริ้นค่ะปาเคยลองเล่นแล้วหนึ่งรอบ แล้วมีเอกสารที่เราโหลดได้ 1 เอกสาร พอกดคลิกเข้าไปในเอกสารที่ขอค่ะ มันก็จะขึ้นมาหน้านี้ นี่มันจะเป็นไฟล์ PDF ที่เป็นทร14/1 ค่ะ เราสามารถใช้ตัวนี้นะคะปริ้นออกมาแล้วก็รับรองสำเนาถูกต้องได้เลย มาดูอีกว่ามีอะไรให้เราเล่นได้อีกบ้างนะคะ กลับไปที่เมนูหลักบูรารายการที่เกี่ยวข้องกับสำนักทะเบียน ซึ่งเป็นภารกิจที่สำคัญของกรมการปกครองก็จะมีประมาณนี้ แล้วปาคิดว่าในอนาคตทางกรมการปกครอง จะต้องพัฒนาลิงก์หรือระบบการทำงานออนไลน์ที่ตอบสนองความต้องการของประชาชนมากยิ่งขึ้นยังไง การดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเนี่ยมีประโยชน์มาก ๆ เลยนะคะสำหรับประชาชน การเดินทางมาติดต่อกับหน่วยงานภาครัฐก็จะง่ายยิ่งขึ้นค่ะ ไม่ต้องเดินทางมาที่สำนักทะเบียนเลย บางคนเหนื่อยใช่ไหมคะ กับการที่จะต้องมานั่งรอคิวรอเรียกยิ่งสำนักทะเบียนอำเภอที่ใหญ่ๆอะค่ะคนมาติดต่อประสานงานก็จะเยอะมากๆ ก็อาจจะต้องใช้เวลานานในการขอรับบริการนะคะ เพราะฉะนั้นการขอรับบริการผ่านแอปพลิเคชัน ในแอปพลิเคชันนี้จะมีระบบลงทะเบียนขอรับบริการล่วงหน้า มันก็ สามารถช่วยตอบสนองความต้องการของประชาชนได้มากๆเลยค่ะ รวมถึงการตรวจสอบข้อมูลตนเอง แล้วอีกอันนึงนะคะที่ป้าลืมบอกไปเลยก็คือในแอปพลิเคชันเนี้ยค่ะ เราสามารถแจ้งย้ายที่อยู่ได้ด้วยนะคะ ในกรณีที่เรามีแอปพลิเคชันนี้ แล้วก็เจ้าบ้านที่เราจะย้ายไปอยู่อะค่ะ ก็มีแอปพลิเคชันนี้เช่นกัน เราก็จะส่งคำร้องขอย้ายอะค่ะ ไปเราจะลองเปิดแอปพลิเคชันดูนะคะ ก็จะเป็นการแจ้งย้ายที่อยู่ด้วยตนเอง จะระบุเลขประจำตัวประชาชนของเจ้าบ้านในกรณีที่เราจะย้ายเข้า สมมุติปาจะย้ายเข้าบ้านแม่เนี่ยปาก็ระบุเลขบัตรประชาชนของคุณแม่เข้าไปนะคะ ทีนี้เราก็จะส่งคำร้องขอให้เจ้าบ้านค่ะ ทีนี้เจ้าบ้านนะคะ ต้องไปดูขอแล้วก็กดยื่นอนุมัติเพื่อที่จะส่งให้เจ้าหน้าที่ทะเบียนที่อยู่สำนักทะเบียนนะคะ อนุมัติมันก็จะง่ายประมาณนี้ แค่มีแอปพลิเคชันนี้ทุกคนก็จะสามารถย้ายได้ด้วยแค่ปลายนิ้วของทุกคน โดยที่ไม่ต้องไปที่สำนักทะเบียนอำเภอเลยค่ะ เดี๋ยวจะลองเข้าแอปพลิเคชันอีกรอบนึงค่ะ การเข้าระบบแอปพลิเคชันจะต้องใส่รหัสที่เราระบุไว้ 8 หลักเสมอนะคะ ตอนทางแอปพลิเคชันก็ได้เพิ่มลิงก์การให้บริการประชาชนผ่านแอปพลิเคชัน ThaiD มา ซึ่งเป็นการรวมช่องทางระบบการให้บริการประชาชนที่เข้าสู่ระบบด้วยแอปพลิเคชัน ThaiD อะค่ะ โดยเราก็จะคลิกไปที่ลิงก์นี้ที่เขามีอยู่ในแอปพลิเคชัน ThaiD นะคะ เข้าไป ทีนี้เราก็กดยอมรับคุกกี้นิดนึงค่ะ ก็จะมีลิงก์ในการขอรับบริการการใช้งานของหน่วยงานภาครัฐขึ้นมาค่ะ ก็จะมีในส่วนของงานทะเบียนออนไลน์ของกรมการปกครองค่ะ การยื่นภาษีออนไลน์ของกรมสรรพากร ระบบยื่นคำขอรับเด็กเป็นบุตรบุญธรรมออนไลน์ อันนี้น่าสนใจมากเลยนะคะ ของกรมกิจการเด็กและเยาวชนค่ะ แอปพลิเคชันเงินเด็กค่ะ ของกรมกิจการเด็กและเยาวชนเช่นกัน ลิงก์ระบบการเข้าชื่อเสนอกฎหมายของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรค่ะ มีระบบแฟ้มสะสมผลงานทางอิเล็กทรอนิกส์ของสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพด้วยนะคะ ระบบ DIP e-Service กรมทรัพย์สินทางปัญญา ระบบ SEIS ป้าไม่แน่ใจนะว่ามันอ่านว่าอะไรของสำนักงานกพค่ะ ระบบจองหมายเลขทะเบียนรถยนต์ผ่านอินเทอร์เน็ต อันนี้ก็มีด้วยนะคะของกรมการขนส่งทางบก ระบบ Landsmap ของกรมที่ดินค่ะ ตอนนี้ก็จะมีลิงก์การให้บริการของหน่วยงานภาครัฐประมาณนี้ค่ะ และปาเชื่อว่าในอนาคตกรมการปกครองน่าจะเพิ่มลิงก์ของหน่วยงานต่างๆ ให้มันหลากหลายมากยิ่งขึ้น ให้ง่ายต่อการขอเข้ารับบริการของหน่วยงานภาครัฐ ซึ่งการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ThaiD อะค่ะ ก็ง่ายจบในที่เดียวคือ เราไม่ต้องไป search หาใน Google แล้วว่ากรมสรรพากรจะยื่นภาษียังไงดีต้องคลิกที่ลิงก์ไหนมาที่ ThaiD เลย ก็ไปที่ลิงก์การยื่นภาษีออนไลน์ของกรมสรรพากร เท่านี้เราก็ไม่ต้องไปหาใน Google อีกต่อไปแล้วว่าจะยื่นภาษีออนไลน์ยังไงนะคะ แอปพลิเคชัน ThaiD ก็มีประมาณนี้ค่ะ ขอให้ทุกคนไปลองเล่นดูนะปาว่ามันมีประโยชน์มากๆเลย สวัสดีค่ะ